สวัสดีค่ะเด็กๆในสัปดาห์นี้นะคะคุณครูตุ๊กตาเนี่ยไม่ได้ให้เด็กวาดภาพระบายสีนะคะแต่เราจะมาสร้างภาพจากกระดาษแข็งที่เป็นรูปทรงต่างๆนะคะอุปกรณ์ในวันนี้ก็จะให้เด็กๆนะคะรบกวนผู้ปกครองเตรียมให้นะคะอันแรกนะคะก็จะเป็นกล่องขนมแบบนี้นะคะกล่องขนมหรือปฏิทินที่ไม่ใช้แล้วนะคะนะคะก่อนจับเด็กๆก็ใช้แอลกอฮอล์ล้างมือก่อนหรือล้างมือให้เรียบร้อยก่อนนะคะเป็นแบบนี้นะคะ อย่างที่สองคือกระดาษขาวนะคะกระดาษขาว อย่างที่สามก็คือกรรไกรนะคะกรรไกรแบบนี้นะคะแต่ในสัปดาห์นี้คุณครูยังไม่ให้เด็กๆใช้กรรไกรตัดเองแต่จะรบกวนผู้ปกครองหรือคุณพ่อแม่นะคะตัดให้เด็กๆนะคะอ่าสมมติคุณครูเลือกกระดาษมาเป็นแบบนี้นะคะ เด็กๆก็ใช้กรรไกรนะคะตัดกระดาษออกมาเป็นแบบนี้ก่อนนะคะให้คุณพ่อแม่ตัดให้นะคะเช่นคุณครูจะตัดให้เป็นรูปทรงกลมนะคะ คุณครูก็อาจจะใช้ดินสอเนี่ยวาดภาพเป็นวงกลมก่อนแล้วแต่คุณพ่อแม่ถนัดนะคะแต่ไม่จำเป็นต้องกลมสวยงามนะคะให้รู้ว่าเนี่ยคือรูปทรงกลมเนี่ยคุณครูตัดทรงกลมนะคะแบบนี้นะคะเด็กๆนะคะหรือถ้าเกิดเราจะตัดสี่เหลี่ยมอ่าค่อยๆตัดนะคะสี่เหลี่ยมแล้วก็ตัดแบบนี้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะนะคะตัดนิดนึงอ่าดูให้มันเหมือนเป็นสี่เหลี่ยมแต่ถ้าเกิดเราจะสามเหลี่ยมเราตัดเป็นสี่เหลี่ยมเท่ากันก่อนแล้วเราก็ตัดผ่าครึ่งนี้ก็จะเป็นสามเหลี่ยมนะคะหรือเด็กๆจะตัดเป็นเส้นยาวๆแบบนี้นะคะก็ได้นะคะแล้วแต่เด็กๆบอกให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยตัดให้หนูหน่อยนะคะอ่าระวังกรรไกรบาดมือนะคะนะคะเด็กๆก็พูดกับคุณพ่อคุณแม่ดีๆนะคะเมื่อตัดแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะเห็นไหมคะคุณครูตุ๊กตาเนี่ยตัดไว้หลายอย่างเลยจะเป็นวงกลม วงรีนะคะสี่เหลี่ยมนะคะอ่าแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมยาวๆก็แล้วแต่นะคะเด็กๆตัดเตรียมไว้หลายๆชิ้นหน่อยนะคะและเดี๋ยวเมื่อเด็กๆพร้อมแล้วนะคะเราก็จะมาเอารูปทรงเหล่านี้มาประกอบเป็นภาพบนกระดาษขาวนะคะเด็กๆชอบภาพอะไรก็จะประกอบแต่ในสัปดาห์นี้คุณครูจะสอนแค่หนึ่งภาพก่อนนะคะถ้าเด็กเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทำกันแต่ยังไม่ต้องใช้กาวนะคะใช้แค่กระดาษรูปทรงต่างๆก่อนนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เด็กๆอนุบาลสองค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะครูตุ๊กตาเนี่ยไม่ได้ให้เด็กระบายสีนะคะ แต่จะเป็นการสร้างภาพจากกระดาษที่คุณตาให้เด็ก รบกวนผู้ปกครองช่วยตัดให้เป็นรูปทรงต่างๆ เช่นสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมนะคะ วงรีวงกลมและสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เด็กๆก็ตัดหลายๆชิ้นหน่อยนะคะ หลายๆแบบนะคะ แต่คุณครูยังไม่ให้เด็กตัดเองรบกวนผู้ปกครองนะคะ ช่วยตัดให้นิดนึง แล้วก็ใส่กล่องไว้อย่างนี้นะคะ และวันนี้นะคะ อนุบาลสองนะคะ คุณครูตาจะให้เด็กๆนะคะ ลองฝึกต่อเป็นภาพดอกไม้นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อ่า นะคะ อันนี้คุณครูปะตรงนี้นะคะ วางเฉยๆนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ทากาว มันขยับเขยื้อนได้ แก้ไขได้นะคะ ถ้าเราทากาวแล้วเนี่ย มันจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เพราะกระดาษจะขาดนะคะ อ่า คุณครูใส่เกสรดอกไม้แล้ว คุณครูก็ใส่ก้านดอกไม้นะคะ แบบนี้นะคะ เด็กๆก็ให้คุณพ่อแม่ตัดเป็นวงรีเล็กๆนะคะ ทำเป็นกลีบดอกแบบนี้นะคะ เด็กๆก็ค่อยๆเรียงนะคะ นะคะ เรียงแบบนี้นะคะ อ่า นะคะ เรียงแบบนี้นะคะ นะคะ ขณะที่เรียงเนี่ย เรายังไม่ทากาวเนี่ย เราสามารถ แต่เด็กๆก็จับกระดาษนิดนึงนะคะ เดี๋ยวกระดาษมันจะกระเยื่อน เด็กๆก็เรียงอย่างนี้ ล้อมรอบมันก็จะได้ดอกไม้ เมื่อมีดอกไม้แล้วก็ต้องมีใบนะคะ เราก็จะใส่ใบแบบนี้นะคะ ใส่ใบแบบนี้เข้าไปนะคะ เด็กๆก็จะได้ดอกไม้สวยงามนะคะ แต่เด็กบอกว่าไม่เห็นดอกไม้มีสีเหมือนธรรมชาติเลย อันนี้เป็นการฝึกนำกระดาษที่เป็นรูปทรงต่างๆมาประกอบเป็นภาพนะคะ เราสามารถกลับใบอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่นะคะ เพราะเรายังไม่ได้ทากาวนะคะ เด็กๆก็ลองฝึกทำดู แต่กระดาษที่ทำเนี่ยต้องเป็นกระดาษที่แข็งนิดนึง ไม่ใช่กระดาษหนังสือธรรมดานะคะ อาจจะเป็นกล่องขนมหรือกล่องของใช้นะคะ แต่อย่าลืมรบกวนคุณพ่อคุณแม่ตัดให้เด็กๆนะคะ และเด็กๆนำมาประกอบภาพนะคะ และสัปดาห์หน้าคุณครูตาจะมาให้เด็กๆนะคะ ฝึกทากาวปะแล้วก็วาดต่อเติม ให้สวยงามจะมีพระอาทิตย์ก้อนเมฆอะไรอย่างนี้นะคะ ที่เด็กเคยระบายสีแล้วนะคะ เด็กๆทำได้ไหมคะ แต่อย่าเปิดพัดลมแรงนะคะ เดี๋ยวกระดาษมันปลิวนะคะ ค่อยๆทำ เด็กก็หากระดาษขาวมารองพื้นก่อน แล้วก็เด็กๆก็ปะดูนะคะ ลองวางดูให้ให้สวยงามนะคะ เด็กๆทำได้ไหมคะ อ่ะ เด็กๆลองทำดูนะคะ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะ ล้างมือให้สะอาดนะคะ แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ